สวัสดีครับผมหนุ่ยจูนเนอร์ครับส่งงานกับ 1.9 DDI Blue Power ตัว Hilander นะครับ คันนี้เป็นหน้าตัว stealth นะจ๊ะ ยาง 265 60 ครับ ลูกค้าขอสเต็ปใช้งาน เน้น ซิ่ง แบบไม่มีควันจัดให้ครับ
ปิดแอร์หน่อยนะ นี่เปลี่ยนให้พี่เจ้าของรถขับนะครับ ปรับเกียร์ ไม่ต้องยกคันเร่ง แป๊บเดียว100แล้วครับ เอา โอเค เป็นยังไงครับต่างจากเดิมไหม
ได้ครับพี่
ได้อยู่
ครับได้อยู่
ขวัญเสียตั้งแต่พาดิฟแล้ว <laughs> กระชากครับกระชากเลย อย่าเพิ่งสับยาวก่อนยาวอีก เอา โอ้ยโอ้ยกูคิดว่าแตกไปแล้ว เอ้ย เอาพอก่อน โอ้ย แตกปะวะยังอยู่ดีปะวะเกียร์ ละเอียดยิบเลยเมื่อกี้
เกียร์สามมันใส่ยาก
โอ้โห โอเคไหมต้องเพิ่มต้องลดอะไรไหม
โอเคแล้วพี่
ที่สำคัญครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แฟนเพจ Speed Remap ไว้ด้วยนะจ๊ะ แล้วก็ช่องเฟซส่วนตัวครับ หนุ่ยไว้เฮ้ยครับ ช่องทาง YouTube ครับ หนุ่ยจูนเนอร์ ฝากด้วยจ้ากดไลค์